วันนี้มีการจับฉลาก อีสานตอนล่างนะครับยูเนี่ยนโคราชก็อยู่ในกลุ่ม
ครับ
G ซึ่งเพื่อนร่วมทีมก็จะประกอบด้วยวิไลนครราชสีมา สุรินทราแล้วก็ทีมมงกฎเพชรยูไนเต็ด ครูเบ้มอง เพื่อนร่วมสายของยูเนี่ยนโคราชยังไงบ้างครับ
ครับจากที่ได้คุยกับ ผู้จัดการทีมแล้วก็ประธานสโมสรนะครับก็ได้เห็นว่าทั้ง3ทีมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นทีมวัยรุ่นเป็นทีมที่มาจากมหาวิทยาลัย นะครับแน่นอนและทีมทั้ง3ทีมที่เราจะเจอเนี่ยนะครับผมคิดว่าการ เล่นของเขานะครับแล้วก็ศักยภาพของเขาค่อนข้างจะดีนะครับเนื่องจากเป็นทีมวัยรุ่นทีมที่ผสมผสานกันนะครับรุ่นตั้งแต่18 19 20 21นะส่วนใหญ่จะเป็นทีมมหาลัยดังนั้นก็ความสดมีแน่นอน นะครับความสดมีแน่นอนแต่ทีมเราก็พยายามนะครับจะให้ประคองกันระหว่างทีมที่คนที่มีประสบการณ์กับ นักเตะวัยรุ่นนะครับที่จะมาช่วยในเกมการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็มองว่าการแข่งขันในครั้งนี้มันอยู่ที่เกมนะครับเรื่องของการแก้เกมเรื่องของแท็กติกนะครับถ้าทีมของเรามีความเข้าใจในเรื่องของเกมรุกเกมรับที่ดีคิดว่า
ครับ
ผลงานน่าจะออกมาค่อนข้างดีครับ
ฝากถึงแฟนคลับยูเนี่ยนโคราชนิดนึงครับ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชที่เป็นแฟนคลับของยูเนี่ยนโคราชนะครับก็ น่าจะมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าภาพถ้ามีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพขอเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมาร่วมชมการแข่งขันมาร่วมเชียร์คนโคราชแท้ๆนะครับที่อยู่ในทีมยูเนี่ยนโคราชนะครับที่จะสร้างผลงานให้เกิดเป็นประจักษ์นะครับแล้วก็อยากให้มัน มีความสุขไปกับการเชียร์กับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับแล้วรอมา2ปีแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้สิ้นเดือนนี้เรารู้แน่นอนนะครับว่า หนทางข้างหน้าเราจะเป็นยังไงครับผม
ครับขอบคุณเป้มากนะครับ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 
ครับขอบคุณครับ